กินอิ่มแล้วก็มาเก็บข้าวของ แล้วก็มาเว้าพื้นไปน้ำสไตล์ เค พี พี ส่วนคนที่ไม่ชอบคลิปนี้ก็ผ่านนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ ผักล้างผักสักก่อนก็ไม่ว่ากันไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ คลิปการเว้าการจ๋าผู้ใดที่บ่มักก็ผ่านไปเด้อค่ะไอก็มาคุยกับพี่น้องที่เพิ่นอ่าเพิ่นยังไงที่เพิ่นแบบฮักอยากเอ่ออยากคุยนำเฮาอะนะ มาตอบคำถามเนาะเพิ่นถามไอมาว่า น้องอาย น้ำหนักลงไหมเดี๋ยวให้เบิ่งไอเป็นคนสะโพกใหญ่เนาะ แต่ว่าเอวไอจะเล็ก น้ำหนักอายลงอยู่ สามกิโลนะคะ ตอนนี้น้ำหนักอายอยู่ที่ ห้าสิบเก้า แต่ว่าไม่ใช่ ห้าสิบเก้า เป๊ะนะ ห้าสิบเก้าจุดสองจุดสามจุดสี่ แล้วแต่ว่าวันนั้น <coughs> เฮากินอีหยังประมาณนี้เนาะ แต่ว่าไอซีสั่งทุกวันนะคะ ชั่งทุกวัน ตื่นตื่นเช้ามานี่ก็คือสั่งชั่งทุกวันมันก็สิได้แบบนั้นแรกๆนะ ตอนที่ไอผ่าตัดนะ ผ่าตัดเฮ็ด เอ่อ หน้านะ ตอนนั้นก่อนที่ไอมาประเทศไทยไอน้ำหนัก หกสิบสอง นะคะ แล้วตอนที่ผ่าตัดนะน้ำหนักไอก็ลงมาอยู่ที่ ห้าสิบแปด เพราะว่ากินอย่างบ่ได้เนาะช่วงนั้นเนาะ กินได้แต่พวกซุปพวกนมเอียงประมาณนี้ มันก็เลยเฮ็ดให้น้ำหนักลงนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วพอทีเนี้ยหลังจากที่เซา หลังจากที่เซาผ่าตัด น้ำหนักก็ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเอฟเฟกต์จากน้ำเกลือในความคิดไอ้นะ หรืออาจจะกินหลายคือพี่น้องว่าแหละ พอมีช่วงหนึ่งที่มีคนทักบอกว่าน้องอาย น้องอาย เอ่อ อ้วนขึ้นเยอะนะ เพิ่นว่านะ น้องอายอ้วนขึ้นนะคะ แบบนี้นะ เออ ช่วงนั้นแหละ ช่วงตอนที่อายขายผลไม้นั่นแหละ ช่วงนั้นที่คือไออ้วนขึ้นจริงๆ อึดอัดไปหมดนะคะ แล้วมันมาลงช่วงนี้แหละ อาทิตย์สองอาทิตย์ที่มันมีภาวะความเครียด โดยที่เราไม่รู้ ไม่รู้ตัวและเราไม่รู้ด้วยว่าเราเฮ็ดการกระทำของเรานะ การเว้าของเรานะ วนไปวกมานะคะ แล้วก็มีคนเตือนว่าน้องอายทำไมเปลี่ยนไป ทำไมแบบน้อยใจในหลายๆอย่าง ทำไมการพูดการจาก็ไม่ค่อยเหมือนเดิม โดยที่อายบ่ได้รู้เลยนะคะ ว่าอายเปลี่ยนไปนะคะ เออ นั่นแหละค่ะ แล้วพอทีเนี้ยการเว้าการจามันถือกับวกไปวนมากับไม่รู้ตัว เออ แล้วบัดนี้น่ะ มันเฮ็ดให้เราแบบ ที่ไอเฮ็ดคลิปกินไปน่ะ ถ้าถามว่าไอยากบ่พี่น้องไอบ่ได้ยากเลยนะไม่มีความหิว แต่ว่ามันก็ต้องเฮ็ดเพราะว่าไอบังคับเจ้าของแต่ก่อนนะคลิปไอจะหายประจำนะคะ คลิปไอจะหายประจำเลย อืม เพราะว่า ไอบ่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของเจ้าของ คือว่าจากนั้นไอบ่ค่อยสิแบบบังคับเจ้าของปานใดบ่เฮ็ดก็คือบ่เฮ็ด อืม ก็จบไปนะคะ แต่ว่าไอก็เลยบอกกับเจ้าของว่าอย่างน้อย อย่างน้อยก็ต้องมีคลิปออกไปนะ ต้องมีคลิปออกไป บอกมื้อละคลิป ก็ต้องวันละสองคลิปไอก็เลยมาบังคับเจ้าของแบบนี้ ก็คือมันก็สิเป็นกิจกรรมที่แบบว่า กินบ้างนะคะ ไปหาเห็ดบ้าง แต่ว่ากินนี่คือมันก็เป็นแบบกิจกรรมที่ มันก็เป็นแบบ คลิปที่ง่ายนะคะ คลิปที่ง่ายที่เฮาแบบเฮาคิดบ่ออก ไปไหนลูก เฮาคิดบ่ออกก็คือเป็นคลิปที่เออ กินนี่คือแบบ เป็นคลิปที่ง่ายที่แบบเฮา เฮาคิดออกนะพี่น้อง แล้วก็คลิปพูดจา ถามสารทุกข์สุขดิบแบบนี้นะคะ เออ นั่นแหละค่ะ บางมุมอายก็เบิ่งคือแบบว่า อ้วน บางมุมอายก็เบิ่งคือว่าจ่อย เพราะว่าในมื้อนั้นน่ะ เฮากินอีหยังไป ถ้าสมมุติว่า เฮากินพวกของเค็มๆอีหยังแบบนี้นะ กินชาบอกชาบู ตื่นเช้ามามื้อต่อไป อายก็จะบวมอย่างประมาณนี้ แต่ช่วงนี้น้ำหนักอายก็ห้าสิบเก้าก็ถือว่าลงมาประมาณสามกิโล แต่ว่า ถ้าคนไม่สังเกตก็จะไม่รู้นะคะ จะดูไม่ออก เพราะว่าด้วยความที่อายนะเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกอย่างสะโพกใหญ่นะคะ สะโพกอายผาย นี่เห็นบ่ แต่ถามว่ามันลดลดลงไหม อายก็ว่ามันก็ลงอยู่นะ อืม นั่นแหละค่ะ เพราะว่าอายชั่งน้ำหนักทุกวันนะคะ เกิดจากอะไร เกิดจากความเครียดหรือเปล่า อันนี้อายก็บ่รู้ แต่ว่ามันเป็นการที่แบบว่า เฮาบ่ค่อยหิวข้าวนะแม่พี่น้องจ๋า เออ มันเฮ็ดให้เฮาแบบบ่ค่อยหิวข้าว อืม จากที่แบบว่าแต่ก่อนเนาะ พี่น้องก็สิเห็นว่าไอสิกินแบบหลายๆเต็มกระโตกไปนี่ คือเต็มกระโตกนี่มันเต็มอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันก็ มันก็กินหมดนะ อืม แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็กินไม่ค่อยหมดนะคะ ส่วนการนอนหลับตอนนี้ ถ้าถามว่าไอพึ่งยานอนหลับไหม ไอไม่ได้พึ่งนะคะ แต่ ไอก็ คือตอนกลางเว้นนี้เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เจ้าของแบบ active หลายๆนะคะ มุกเจ้าของหลายๆ ให้เจ้าของเมื่อย ให้เจ้าของแบบว่าเมื่อยตอนแรกจังนอนเร็วแบบนี้นะ มันก็เร็วกว่าแต่ก่อนจากมันตีสี่มันก็ขึ้นมาเป็นตีสองแล้วนะคะ มันก็ดีขึ้นตั้งแต่ที่ เอ่อ ที่ไอถามพี่น้องนั่นแหละนะคะ อืม ส่วน มันก็ยังมีอาการที่แบบน่า น่าแบบเป็นห่วงหลังจากนั้นมันก็คืออาการที่ อายเป็นคนที่ตกใจง่ายมากเลย นะคะ อายเห็นไผมามาข้างหลังอายไปนี่สมมติว่าอายล้างถ้วยอยู่ไปนี่อายก็จะเป็นคนตกใจแบบตกใจเกินแบบคือเหมือนเวอร์เลยแหละเออคนที่บอกเข้าใจนี่เขาก็สิบอกว่ามันดูเหมือนเวอร์นะ อย่างประมาณนี้นะแต่อีหลีคือเขาตกใจอีหลีเด้อพี่น้องอืมคือเราตกใจจริงๆนั่นแหละค่ะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ สิ่งที่ยังอยู่อยู่คือ เราเป็นคนที่ เรายังเป็นคนที่ เอ่อ ขี้แบบขี้น้อยใจอยู่คือว่าแหละคือเรื่องคอมเมนต์นี่ก็ยังมีแบบ กระทบกระแทกจิตใจอยู่นะคะอืมก็คือมันบ่ได้คือแต่ก่อนที่แบบว่าไอ้ปล่อยวาง มันปล่อยบ่ได้มีคนแบบว่าบอกอายว่าอาเสียงดังเลยเด้อจ้ะ มีคนบอกอายว่าน้องอาย นั่งสมาธิฟังอันนั้นนี่สิ พยายามอย่าอยู่คนเดียวมันจะทำให้เราแบบวิตก กังวลอย่างแบบนี้เนาะ พักหลังๆไอ้ก็ ก็ยังอยู่คนเดียวไหมก็ยังอยู่คนเดียวเพราะว่ายังไม่อยากไปหาไผ่หมู่ไอ้ก็ ให้ไปหาอยู่แต่ไอ้ก็ไม่ได้ไปหาออสนะนะ เออ ออส เพิ่นก็บอกว่ามีอย่างก็มาหาฉันเด้อเธอ อย่าคิดหลาย ฉันเคยเป็นเพราะว่าเพิ่นก็สิเบิ่งคลิปอายตลอดนะพี่น้องจ้ะเออเพิ่นก็สิเบิ่งคลิปอายตลอด นั่นแหละค่ะแต่อายก็ยังแบบ ยังบ่ได้อยากพ้อไผแบบนี้นะพี่น้องอืมก็คือแบบ ยังอยากอยู่แบบนี้อยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าแล้วก็มีคนถามว่าสิ่งที่เฮ็ดให้น้องอายเป็นแบบนี้น่ะ พี่คิดว่าเป็นพ่อใหญ่เพิ่นว่าจังนี้เนาะ ที่เฮ็ดให้อายเป็นแบบนี้น่ะ เป็นเพราะว่าพ่อใหญ่ แล้วก็มีคนบอกว่าที่อายเป็นแบบนี้น่ะเพราะว่าอายน่ะ เคยได้เคยมีเคยรวยแล้วพอมื้อหนึ่งเป็นแบบนี้แหละอายก็เลยคิดมากรับบ่ได้อันนี้บ่แม่นเด้อจ้ะ เอออันนี้อายขอเถียงอายบ่ได้คิดบ่ได้คิดตัวนี้เลยนะคะแต่ถ้าถามว่าอายเป็นคนหนึ่งที่ เอ่อคิดหลายเรื่องเงินบ่ก็ตามที่พี่น้องเห็นแหละก็คิดเยอะเพราะว่าหนึ่งคือ อนาคตของอายน่ะอายบ่อยากให้มันล่มนะคะอายบ่อยากให้มันล่มอายก็คิดว่าอนาคตของอายนี่ไปจังใดนะคะเพราะว่าหนึ่งถ้าสมมติว่าเราไปสองคนเราล่มเราก็ยังมีอีกคนหนึ่งแม่นบ่แต่อายนี่ถ้าสมมติอายล่มอายสิเป็นแนวใดมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะเป็นอย่างคือไอต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายสิ่งหลายอย่างในการที่แบบว่าเออเพื่อจะให้ชีวิตของเจ้าของนะมันดีขึ้นนะคะมันก็เลยอาจจะเครียดตรงนี้ด้วยแต่แต่ก่อนไม่คิดอาจจะเป็นเพราะว่าคือพี่น้องว่าแหละถึงพ่อใหญ่เราบ่ได้ให้ให้เงินเดือนแต่บางเทื่อเราก็ให้เทื่อละแสนแน่ห้าหมื่นแน่ก็คือยื่นเข้ามา ซอยอายให้อายแต่เดี๋ยวนี้อายก็ ก็คือเพิ่นกะก็ให้ไอขอไอก็บ่ขอ คือครบรอบ สิบสาม ปีนะไอก็บ่ได้แบบว่า เออ ขอนะ แต่เพิ่นก็บอกว่าเออเดี๋ยวฉันจะให้เป็นของขวัญนะจังนั้นจังนี้ไอก็บ่รู้ว่าเป็นหยังมันก็ผ่านมาไอก็บ่ได้อิหยังอะนะพี่น้องแต่ว่าแค่ไอพูดมาให้ฟังว่า ที่แบบว่าเพิ่นบอกว่าไอนะเคยได้จากพ่อใหญ่แล้วบัดนี้นะไอบ่ได้แล้วไอเครียดบ่แม่นจ้ะเพราะว่าไอบ่ได้กับพ่อใหญ่นี่ก็ค่อนข้างที่จะนานมากแล้ว แล้วก็คนที่บอกว่าที่น้องไอเป็นแบบนี้ เพราะว่าเหตุเพราะเพราะเพราะว่าพ่อใหญ่ไอคิดว่าพ่อใหญ่นี่เราบ่ได้เฮ็ดหยังให้ไอเป็นอีหยังเลย ถ้าสมมติว่าไอบ่คิดแม่นบ่ถึงเราสิเป็นหยังก็อย่าแต่ถ้าไอบ่คิดไอก็คิดว่ามันก็บ่อีหยังแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นที่ตัวเรา เพราะเราไม่ปลงนะคะ แล้วทีนี้เหมือนแบบว่าคือแล้วก็มีเม่นหนึ่งที่ไอคิดว่ามันใช่นะคะ ที่ว่ามันใช่เพราะว่าอย่างไอคือว่าจะนี่มีเม่นหนึ่งที่ว่าใช่ เพิ่นบอกว่าอาจจะผิดหวังบ่อยๆ มันก็เลยเป็นแบบนี้ อันนี้ไอคิดว่าใช่ผิดหวังในที่นี้คือไอก็วางแผนว่าไออยากไปสวีเดนมันก็แรกๆนะไอบ่ได้อยากไป แต่เพิ่นให้ไอไปไอก็ไปอ่าแรกๆนะไอบอกเลยว่าไอบ่ได้อยากไปแต่เพิ่นบอกว่าเธอจะไม่มาเหรออยากไอก็ไปนะคะ สุดท้ายมันก็ผิดหวังแบบนี้นะ มันก็อาจจะใช่นะคะ ทุกคนอันนี้ไอก็บ่รู้แล้วก็อาจสิถูกแบบคอมเมนต์แบบแรงๆนะคะคอมเมนต์แบบแรงๆตั้งแต่เฮ็ดหน้าเฮ็ดตาจนแบบจนฮอดปัจจุบันที่ไอถูกคอมเมนต์แบบแฮงๆมาอืมมันก็อาจสิสะสมนะคะมันอาจจะเป็นความเครียดที่สะสมมา แล้วเรานำบ่ได้ไปเล่าสู่ให้ผู้ใดฟังนะคะเฮาก็เก็บเก็บเก็บไว้เฮ็ดให้เฮาแบบบ่อยากไปอยากเจอไผบ่อยากคุยนำไผนะคะ สิ่งที่เฮ็ดคือหยังมาระบายกับพี่น้อง ระบายกันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าใจเรา ก็จะมีกลุ่มที่ไม่ชอบเราว่ามาพูดทำไมไร้สาระไม่มีอะไร แต่คนที่ฮักเฮาเนี่ย คนที่ฮักไอในซองนี้ไอบอกเลยเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ฮักในตัวตนของไอฮักพ่อใหญ่ ถึงมื้อหนึ่งไอกับพ่อใหญ่นี่เป็นแนวใดไอก็คิดว่าเพิ่นเข้าใจไอนะคะ แต่ว่ามันจะมี สิบเปอร์เซ็นต์นี่ แต่โดยส่วนมากพี่น้องสังเกตบางบอกชีวิตของคนเรานะคะ คนเราเวลาที่มีความสุข คือคนเราเวลาที่จะมีความสุขเนี่ย จะไม่ค่อยโฟกัสนะคะ จะไม่ค่อยสนใจ แต่เมื่อใดจะมีทุกข์มานี่ คิดอยู่นั่นแหละ มันจะเป็นอีอย่างที่แบบบ่โอเค ถ้าจะมีทุกข์ขึ้นมา แล้วความสุขอะบ่ได้คิดว่าเออ มีความสุขเด้บ่ได้คิดพอมีความทุกข์แค่นิดหน่อยเอามาคิดนะคะ เหมือนเราเคยสมหวังมาแล้วเก้าเทื่อ เราผิดหวังเมื่อแค่ครั้งเดียว เราเจ็บปวดมากทั้งที่เออทำไมไม่คิดว่าเออทั้งเก้าเทื่อพวกฉันสมหวังมาเก้าครั้งแค่ครั้งเดียวเองจะเป็นอะไรไปไม่ แต่มาเจ็บใจตรงที่ผิดหวังนะคะ มันก็เลยคนเราจะโฟกัสกับสิ่งที่ผิดนะคะ น่าจะโฟกัสกับความสุข แต่ไปโฟกัสกับ อันที่ไม่มีความสุข น่าจะโฟกัสกับคอมเมนต์ดีๆ ให้กำลังใจไม่คอมเมนต์ดีนี่ประมาณร้อยนะคะ คอมเมนต์บ่ดีมาแค่สองโอ้เจ็บปวดใจทรมานน้ำตาไหลคือเฮ็ดใส่กูแท้โทษเด้อพี่น้องว่าบ่ม่วนคือเฮ็ดใส่กูแท้มึงเป็นไผมึงคือซังกูแท้นั่นแหละค่ะมึงคือเป็นแบบนี้มึงเฮ็ดแบบนี้กับกูแท้กูเฮ็ดอีหยังให้มึงแบบนี้นะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปตอบโต้เขาแค่เรามาตั้งคำถามว่าเฮาไปเฮ็ดหยังให้เขาเจ้าเขาเจ้าคือซังเฮาแท้นะคะอืมก็สิประมาณนั้นอืมถ้าถามว่าตอนนี้ดีขึ้นยังมันก็ดีขึ้นนะคะมันก็ดีขึ้นมากนะคะแต่ก็ยังมีแบบว่า มีคิดบ้างนะคะ ส่วนเรื่องพ่อใหญ่อย่างเงี้ยยังติดต่อกันไหมก็ติดต่อปกตินะคะ เพราะว่าไอก็ถามว่าโกรธไหมก็โกรธแค่ตอนตอนนั้นแหละค่ะ หลังจากนั้นก็ไม่บ่บ่เครียดแล้ว เพราะว่าเออฮู้อยู่แล้วว่า เราเป็นคนแบบนี้ แต่ที่เอามาเว้าอ่ะ เพราะว่าเราเราอยากให้คนที่เข้าใจอ่ะ คนที่ติดตามว่าไอคือยังบ่ไปจักเทื่อไออยู่เฮ็ดหยังหรือว่าไอตั๋วเขาเจ้าบ่แบบนี้นะเฮาแค่อยากมาบอกว่าเออบ่ได้ไปแล้วเด้อสำคัญนะ ถ้าสมมติว่าไอเงียบไปเลยนะทำได้ไหมทำได้ แต่ว่ามันก็จะมีคนเม้นถามว่าน้องไอไปวันไหนไปสวีเดนวันไหนสู้แบบว่าเออเฮาเฮ็ดคลิปขึ้นมาเออคนจะได้รู้ว่าเออบ่ได้ไปแล้วเด้อก็จบแบบนี้นะพี่น้องจ้ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ห้องครัวก่อนเด้อขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย